One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้กำลังมาหาเดินออกกำลังกายกันนะจ๊ะ รอบบ่ายๆใกล้จะเย็นจ้าทุกคนขาไปเดินด้วยกันเลยจ้า วันนี้พอดีคุณผู้ชายหยุดนะคะก็เลยมาหาเดินออกกำลังกายกัน ตอนนี้ก็ราวๆบ่าย เกือบบ่าย 3 โมงนะคะทุกคนค่ะอากาศวันนี้ก็10 องศาจ้าเย็นดีอยู่ค่ะ แต่โชคดีว่าไม่ค่อยลมเท่าไหร่นะฮะทุกคน ไปเดินออกกำลังกายด้วยกันไปเลยด้วยจ้า เจออะไรก็จะถ่ายให้กันดูไปเรื่อยๆนะคะ มาเดินตามมาเลยเดินขมบขมบมาเลยพ่อใหญ่มา เดินขมบขมบมาเลย ออกกำลังกายกันรอบเมืองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินไปทางสวนสาธารณะกันด้วยค่ะทุกคนค่ะ ด้านหน้าที่เห็นก็เป็นวิทยาลัยใหญ่ประจำเมืองนี้นะคะหรือเขาเรียกว่า section นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปในวิทยาลัยหน่อยหนึ่งนะคะว่าเป็นจะได้บ้างค่ะเพราะใหญ่ไปแล้วนะคะ พาชมวิทยาลัยประจำเมืองนี้นิดหนึ่งนะคะต้นไม้ก็โอ้ ใหญ่สูงค่ะเขาไม่ตัดง่ายๆนะคะ การตัดต้นไม้ของเมืองนอกเมืองเนเธอร์แลนด์เขาไม่ ตัดง่ายๆค่ะ หลากหลายอาคารค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นักเรียนก็คงมาเรียนเหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะ วิทยาลัยใหญ่ประจำเมืองนี้นะคะอยู่กลางเมืองเลยทีเดียวนะคะหลากหลายอาคารค่ะ ขึ้นไปด้านบนสิคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ นักเรียนเขาก็คงมาเรียนอยู่นะคะคิดว่า ในอาคารเรียนนู่นค่ะ นู่นค่ะด้านหน้านู้นก็อาคารเหมือนกันอาคารเรียนเหมือนกันค่ะ สีขาวเป็นกระจกนู่นก็เหมือนกันนะคะ หลากหลายอาคารค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ก็จะจอดโซนนี้ส่วนจักรยานก็ ด้านหน้ากันนะคะเป็นแถบเป็นแถวเลยนะคะ ส่วนมากก็มาเรียนกันกับจักรยานนะคะนักเรียนนักศึกษาที่นี่ค่ะ นู่นละค่ะ ส่วนทางด้านหน้าวิทยาลัยนะคะทางนู้นก็ใช่นะคะอีกอาคารนู้นข้างหน้าก็ใช่ค่ะ ทางนี้ก็ใช่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นวิทยาลัยการอาชีพนะคะคิดว่านะคะ โตโต้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่กับการเรียนที่นี่นะคะ นี่ก็คืออาคารเรียนเหมือนกันค่ะ ด้านหน้านู้นก็ใช่นะคะวันนี้ได้เห็นหลากหลายอาคารหลากหลายวิทยาลัยอยู่ กระจุกเดียวกันนี้นะคะ ก็ข้ามมาฝั่งทางนี้ข้ามมาฝั่งทางนี้ก็ วิทยาลัยใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะนี่แหละค่ะด้านหน้า นะคะ เดินต่อไปค่ะทุกคนค่ะ ผ่านวิทยาลัยมาแล้วเราก็เดินต่อไปค่ะโอ้ย ใบไม้ร่วงแล้วก็สีใบไม้นะคะ สวยงามอีกแล้วค่ะฤดูนี้แหละค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีสาวผู้ดีอยากมีผัวนะคะ ผู้ดีว่าผู้ให้ก็อยากได้ผัวคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันหนาวเข้ามาแล้วนะคะ ใบไม้สีสวยงามนะคะ ทางนี้สีสวยเชียวค่ะใบไม้ต้นไม้เปลี่ยนสีหมดแล้ว อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ร่วงโรยกันหมดแล้วนะฮะ เดินมาถึงตรงนี้ต้นไม้ก็เปลี่ยนสีสวยงามค่ะทุกคนค่ะ เหลืองอร่ามถนนหนทางเลยนะก็ เอาออกกำลังกายกันค่ะออกกำลังกายกันนะคะทุกคนค่ะ บ้านเรือนผู้คนก็มีแต่หลังใหญ่ๆโตๆค่ะ เดินมาถึงตรงนี้แต่ก่อนแฟนโตโต้บอกว่าอาคารนี้สมัยก่อนเป็น คล้ายๆกับโรงพยาบาลเล็กๆนะคะทุกคนค่ะแต่ตอนนี้ก็ทำเป็นที่พักของนักเรียนนักศึกษาค่ะ พวกนักศึกษาที่มาจากต่างประเทศหรือว่า ไม่มีที่พักหรือว่ายังไงก็ต้อง เช่าตรงนี้ก็คือราคาห้องก็อาจจะไม่แพงมากนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เดินไปเดินมาก็จะถึงสวนสาธารณะแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวโตโต้จะเข้าไปเล่นในสวนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมว่ามีอะไรบ้างในสวนนะคะ เข้าไปในสวนสาธารณะกันเลยจ้ะ หาเดินรอบๆสวนหน่อยหนึ่งโอ้ยมองไปไกลชิงช้าสวรรค์ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคน น้องอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์จังเลยค่ะ มาก็ใหญ่มา เล่นน้ำกันใหญ่เลยจ้า หงก็มี หงก็มาจ้า มีตัวหนึ่งนะคะ หงค่ะ ต้นนี้เปลี่ยนสีได้สีเหลืองงามมากค่ะทุกคนค่ะ สีเหลืองงามจริงๆค่ะ สวย ชมเพลินเลยค่ะ สวยงาม เหลืองอร่ามมากค่ะ สำหรับคุณผู้ชายก็เดินไปเดินมาแล้วก็เหนื่อยใช่ไหมคะ เอานั่งก็นั่งค่ะใบไม้ร่วงหลากหลายสีค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมากค่ะ ปลายฝนต้นหนาวฤดูใบไม้ร่วงค่ะสีทองเหลืองอร่ามค่ะ เดิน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 ออกกำลังกายกันนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ เดินรอบเมืองแล้วก็มาเดินเข้าสวนหน่อยนึงเพราะอยากออกกำลังกายกับวัน หยุดวันว่างของเขานะคะ เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดิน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 นะฮะ สวนนี้ต้นไม้สวยค่ะทุกคนค่ะต้นไม้น้อยใหญ่สวย มีแต่ต้นสนเท่านั้นนะคะที่จะไม่เปลี่ยนสีแล้วก็ไม่ร่วงกับเขานะคะ มามามาเดินมาพ่อใหญ่เดินมาค่ะ เหนื่อยก็นั่งแล้วกันนะคะ จ้าสำหรับคลิปเดินกินลมชมวิวออกกำลังกายรอบๆเมืองสวนสาธารณะด้วยแล้วก็ หลากหลายอย่างที่ได้เห็นนะคะใบไม้เปลี่ยนสีด้วยก็ ต้องลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะคะ พาพ่อใหญ่เดินต่อก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อใหญ่บ๊ายบายสิ
Bye bye.